ส่วนอีกหนึ่งข่าวดีคือตอนนี้ TikTok นะครับเขาได้มีการจับไม้จับมือกับอินฟลูเอนเซอร์นะครับแล้วก็มีการสอนไลฟ์สดให้กับผู้ประกอบการชาวไทยนะครับที่เป็นขนาดกลางและขนาดย่อม โดยเบื้องต้นนะครับก็จะมีการสอนเทคนิคในการขายว่าทำอย่างไรถึงสามารถปิดการขายได้เยอะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีเลยนะครับโดยคุณพิมพัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านกล่าว ภายหลังเป็นประธานเปิดงาน Live commerce กับ TikToker ของแท้อันนี้ชื่อของเขานะครับแล้วก็บอกว่า Get started with TikTok จัดโดยธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือ SME D Bank กับ TikTok Thailand ณ จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยท่านบอกนะครับว่าหนึ่งในนโยบายสำคัญของกระทรวงอุตสาหกรรมคือสนับสนุนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในทุกมิติภายใต้แนวความคิดรื้อลดปลดสร้างหมายความว่ารื้อลดปลดในสิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบการให้มากที่สุด แล้วก็จะมีการสร้างสิ่งใหม่ๆให้เกิดประโยชน์ต่อผู้ประกอบการ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเติมความรู้ด้านการทำการตลาดที่ทันสมัยผ่านช่องทางออนไลน์โดยเฉพาะการไลฟ์ขายสินค้าหรือที่เรียกว่า Live commerce ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างสูง ดังนั้นถือว่าเป็นการสร้างมิติใหม่ของการสนับสนุนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี โดยเฉพาะรายย่อยในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศให้สามารถคว้าโอกาสนำไปสู่การต่อยอดการสร้างงานการสร้างอาชีพเป็นฟันเฟืองที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอย่างเข้มแข็งและมีความยั่งยืนครับ ส่วนทางด้านของคุณพิชิตมินทราวงศ์กรรมการผู้จัดการ SME D Bank ท่านกล่าวนะครับบอกว่า SME D Bank ธนาคารเพื่อ เอส เอ็ม อี ไทยมีความมุ่งมั่นสนับสนุนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ผ่านกระบวนการด้านการเงินควบคู่กับการพัฒนาครับซึ่งการจัดงาน Live Commerce กับ TikToker ของแท้นะฮะก็เป็นการสร้างประโยชน์ให้แก่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี แล้วก็มีศักยภาพสามารถจะขยายช่องทางการขายได้อย่างไร้พรมแดนและมีโอกาสสร้างรายได้มหาศาลครับ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ประเทศไทยนั้นมีมูลค่าตลาดออนไลน์กว่า เจ็ดแสน ล้านบาทและมีการเติบโตเฉลี่ยปีละร้อยละยี่สิบห้า ในขณะที่ TikTok นั้นก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่กำลังได้รับความนิยมสูงมากๆนั่นเองนะครับ โดยในช่วงที่ผ่านมา SME D Bank และ TikTok Thailand จับมือจัดกิจกรรมเติมความรู้การทำการตลาดออนไลน์ให้แก่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี มาอย่างต่อเนื่องแล้วก็กระจายในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศสำหรับการจัดงานณจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญครับที่รวบรวมคนดังบนโลกออนไลน์บนแพลตฟอร์ม TikTok หรือว่า TikToker ที่เป็นคนในพื้นที่นะครับจำนวนกว่า สิบห้า รายแล้วก็มียอดวิวรวมกันกว่า สิบ ล้านวิวนั่นเองนะครับ